โอเคฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านฮะอยู่กับจ่ามอธฮะวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับเกมเก่าชวนคิดถึงนะฮะณตอนนี้อยู่ในเกม Dead or Alive 5 Last Round นะฮะ ก็เกมนี้มันอายุก็10 ปีแล้วนะ10 ปีแล้วแต่ว่า ภาพอะไรเนี่ย มันยังดูไม่เก่าเลยวันนี้ก็จะมาเล่นซะหน่อยนึง โอเคเล่น Arcade Solo เล่นเล่นง่ายๆหน่อยแล้วกันอ่ะ <laughs> เพราะก็ไม่ได้เล่นนานแล้ว โอเคตัวละครมีให้เล่นเพียงแค่4ตัวละครเท่านั้นเอง โอเคผมบอกก่อนเกมนี้มันเป็นเกมฟรีไปแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าอยากได้ตัวละครคุณต้องจ่ายตังค์ซื้อฮะ <laughs> ซึ่งราคาก็เจ็บเหมือนกันถ้าซื้อแบบยกชุดทีเดียวหมดเลย ส่วนถ้าซื้อรายตัวทีละตัวผมไม่แน่ใจ ว่าตัวละราคาเท่าไหร่นะฮะโอเค ผมขอเล่น Ayane โอเคเปลี่ยนชุด เอาให้มันไม่ว่าวิวมากเกินไปแล้วกัน <laughs> โอเค เริ่มเลย
Give me all you got!
Let's see how strong you are.
Get ready,
มาแล้วนี่นี่นี่ นี่นี่ โอ้สี่เหลี่ยมคือบล็อกโอเคโอเคนี่นี่นี่ เฮ้ยแม่ นี่นี่ อุ้ย มานี้ดีดซะ KO
Get ready, fight!
นี่นี่ นี่ตีลังกา นี่นี่ วิ่งเข้ามา เฮ้ยแม่ Grace
You know, you're supposed to watch your opponent when you fight.
Yeah! Less talk, more action!
แต่งมาเป็นแดร็กคิวล่าเลยเว้ย
Prepare.
Get ready, fight!
อุ้ย โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยแหมมันบล็อก มันนี่ดิ เอาอีก นี่เตะก็ นี่นี่ วิ่งมา หลังมือนี่ เรียบร้อย
Get ready, fight!
นี่นี่ เข้ามาเลยโอ้ยโอ้โหโอ้ย นี่นี่นี่เป็นไง หลังมือ เฮ้ยเฮ้ยแหม โอ้ยโอ้ย โอ้ย นี่ นี่ เอาอีก เออ เอาอีก มานี่ เออ
You know, you're supposed to watch your opponent when you fight.
Let's go!
It is time!
Get ready, fight!
โอ้ย ไฟช็อต <laughs> เอ้ยเอ้ยแหม่โอ้ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ยจะตั้ง จะหมัดตรงใช่ไหม <laughs> มานี่ เรียบร้อย
Get ready, fight!
ไปเข้าไป อืม โอ้ย เรียบร้อย
My sincerest apologies.
Well, shall we?
มาเป็นผีจีน เลย
No way.
Get ready, fight!
<laughs> นี่ เฮ้ย โดนจับ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย แหม่จับไม่ได้เว้ย โอ้ย บล็อก บล็อก โอ้ย เรียบร้อย
Get ready, fight!
ไม่โดนเว้ย โอ้ย โอ้โห โอ้ย ออกมาข้างนอก โอ้ย โอ้โห อืม กะไม่ถูก โอ้ย เลือดเหลือนิดเดียว เลือดเหลือนิดเดียว นี่ เอาปะโถ มันบล็อกได้ปะโถเอ้ย
Get ready, fight!
นี่ นี่ เฮ้ย เอ้ย นี่ เอ้ย โอ้ย นี่นี่นี่
You know, you're supposed to watch your opponent when you fight.
Let the red rose of blood bloom forth.
เจอตัวผู้หญิงมั่ง <laughs> เมื่อกี้เจอตัวผู้ชายรัวๆเลย
Go away.
โอ้ย เฮ้ยโดนจับ โอ้ย เรียบร้อย
Get ready, fight!
นี่นี่ เฮ้ยแหม counter attack กลับเหรอเมื่อกี้ ติดมุมติดมุม <laughs> เรียบร้อย
Don't make me laugh. Let's see how strong you are.
Get ready, fight!
นี่นี่นี่เป็นไงอ้าวตกลงมาข้างล่าง จับไม่ได้เว้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ยแหมจะเสยซะหน่อย นี่ ล่วงไปเลย
Get ready, fight!
ท่ามึงเนาะท่ามึงเนาะ <laughs> โอ้ย นี่นี่ นี่อุ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้โอ้ย ท่ามัน <laughs> ท่าปั่นประสาทชาวบ้านนี่เรียบร้อยระเบิด
You know, you're supposed to watch your opponent when you fight.
Now for business.
Go away.
Get ready, fight!
นี่ โรงเรียนไม่ไปไม่เข้าชมรมเชียร์ลีดเดอร์ไม่ยอมไปเข้ามาท้าเพื่อนต่อย <laughs> นี่นี่ เฮ้ยไม่โดนเว้ยเฮ้ย เรียบร้อย
Get ready, fight!
โอ้ย เอามั่งเอามั่ง โอ้ย นี่นี่นี่เป็นไง โอ้ย อีกทีเดียว อีกทีเดียว <laughs> เออ เรียบร้อย
Don't make me laugh.
All right, let's go.
กี่ตัวเนี่ย
Let's see how strong you are.
ตัวที่8โอเค <laughs> ไม่ได้เว้ย โอ้ย มานี่ดิ นี่เตะ <laughs> นี่นี่โอ้ย มันบล็อก มันบล็อก โอ้ย มานี่ดิ เตะเข้าหัวกระบาล <laughs>
Get ready, fight!
โอ้ย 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 ไม่เปิดช่องว่างเลย
Get ready, fight!
โอ้ย โอ้โห โอ้ย นี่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  โอ้ย นี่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  โอ้ย มันยังนอนอยู่ นี่หลังมือ เรียบร้อย เฮ้ย
You gotta fight better than that.
โอเค ถ้าชนะมันก็ปลดล็อกได้นะฮะ โอเค มันจะขึ้นในนี้มา อยู่แรงหนึ่ง <laughs> โอเค โอเค ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับ Dead or Alive 5 Last Round นะฮะ เป็นยังไง ก็คอมเมนต์ได้ฮะ คุณมีความทรงจำอะไรกับเกมนี้มั่ง ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ฮะ โอเค ก่อนไปก็ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย และเกมเก่าชวนคิดถึงเกมหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะฮะ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ